เยอะเกินว่ะไม่ไหวเพื่อน
เดอะแบกไอ้สัตว์
ไม่ไหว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 
โชว์ช่ำชิบหายเลยวะ
ขานี้ลิงก็เล่นกากไอ้สัตว์
เออ
แม่งนั่นแหละไอ้เหี้ย
เยี่ยมไอ้เหี้ยกูรอคำนี้มานานละ เยี่ยมยอด
ไอ้สัตว์ก็พูดแม่งนั่นแหละไอ้สัตว์ตายไปกี่ตัวแล้วที่ไปกี่ตัวมั่งไอ้เหี้ย
ควยเหี้ยมาแก๊งมาแก๊งสามรอบ
มึงรู้บอดไม่เป็นไงไอ้เหี้ยบอดมึงบอด รู้จัก
ไอ้เหี้ย กูขอกลางเพื่อนกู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 แบกกูกูแบกเองเพื่อนกูกูขอกลางเพื่อนกูแบกเอง
ตอนกูเล่นเฟี้ยวเมื่อก่อนกูกูวันเก้าไอ้สัตว์
เย้
มึงมึงมึงแรงอะไรวะเมื่อก่อนกูถามจริง
เย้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 
วันกูรีเจนเมื่อก่อนไอ้สัตว์ก่อนมึงจะเล่น
ดีเจน
ควาย
กูอิมมอร์ทัลกันไหนไอ้เหี้ยเพื่อนกูพันเก้า
โอ้โหไอ้สัตว์อิมมอร์ทัลชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไรกูกูอยู่ที่เดียวพวกเขา
เย้
ทำไม
นักแข่งเหรอ
ขนาดนี้มึงอยู่กับเขารับที่ไงเด็กไงเด็กเดินเหรอไอ้สัตว์ไงของไง
ควาย
เฮียกูชอบอ่ะ
ควายหน้ามากล้าพูดไอ้สัตว์นี่ชิบหาย
Hi, let's have fun today. <laughs> Onwards I
เฮ้ยไม่มีคนไปกลางสวยเลย
ไอ้ซักมาล่าครับผมไอ้ซัก โอ้โหไม่ได้โอ้ย
หรือผมจะไปช่วยโซวะ
เพื่อนให้หลอกกันไม่อยู่ล่างอ่ะ
กูไปไหนดีวะ
ขอกลางนี่มันได้เดี๋ยวแบกให้
เย็ดได้ เดี๋ยวแบก กูอยากเจออยู่พวกแบกแบกเนี่ยไอ้เหี้ย กูไม่เคยเจอเลยวะ
โอ้แล้วมึงเล่นดังเคน
ยังไม่เริ่มเลยไอ้เหี้ยบ่นกันละ
Onwards I go.
แพนด้านายลากลากคีฟาร์มเลยเหรอเพื่อน
ให้ผมฟาร์มเหรอโอ้ไม่ทันละ
ไม่ไม่ไม่ลากลากลากคีฟาร์มได้ปะ
อ่ะได้ได้ได้ไหวเหรอเพื่อน
ครับ thank you
ดูก่อนว่ามีตัวไหนมาบ้าง ขอดูก่อนสักชุดหนึ่งได้ไหมมีตัวไหนมาบ้าง
ได้ได้เพื่อน
ฮัลโหลครับพี่
เดี๋ยวซักก็ไปแก๊งเพื่อนพักอ่ะใจเย็น
ฮัลโหลครับพี่
ผมยิงคนเดียวได้ชิวอยู่แล้ว
พี่ชาย
เดี๋ยวพอมีเวลมันก็ได้เดินไปแก๊งแล้ว
แม่
แม่ให้กูลากคลิปฟาร์ม
Yep, yep. Yep, yep. Onwards I go.
ไอ้นี่
มีแฮกว่ะแฮกตัวอะไรวะแฮกกับบล็อกเกอรี่
เบดดี้เบดดี้ อยู่ไหนไปด้วยดิ
เสียไม่ทันว่ะอีกสักชุดแล้วกัน
โอ้ขับรถไม่ได้
My plushy foo is
ไอ้เฟียแล้วตอนมึงใช้มึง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 ชอบปะ
Nobody strikes an orphan and gets away with it. Onwards I go. Hey! No problem. Of course. Onwards I
เออพวกที่นี่มันชอบวางงานไว้ให้เราเว้ย
Plushy roll.
มึงบ่นเหี้ยอะไรวะน่ะมึงเปิดไมค์ auto เหรอ
Onwards
โคตรโหดเลยเช็ดแค่ขนาดเปเล่ยังต้องกดไลค์
Yep, yep.
อืมสัตว์กูตายแน่เลยวะ
Plushy roll.
โทษทีเพื่อน หิวไปหน่อยวะเหี้ยเอ้ย
You'll have the
ชิบหายแล้วเวลช้าตังช้าแล้วกู
แอบอยู่ข้างบน
โดน stun ใครเห็นก็ว่าตาย ตัวแบก
โคตรโหดเลยเช็ด
โอ้ยเฮียโดนแล้ว
ขนาดเปเล่ยังต้องกดไลค์
เกมเช้าแม่งโดนตลอดเลยเฮีย
โดนเป๊ป solo queue สองตัว
Problem.
ไอ้เหี้ยตัวแบกกู ดูดิเป๊ปหายเป๊ปไปไหนมันก็ไม่บอกเลยเป๊ปไปล่างไปบนน่ะ
Go.
โอ้ยืนกลางไอ้เหี้ย
Plushy roll. Of course. My plushy foo is
ขอดีนาคลิปเพื่อน
อ๋อเออว่ะเก็บวิญญาณว่ะ
No problem.
พลาดซะงั้น
Yep, yep. No problem.
ซัดเต็มบาทาล่อซะมือแหกบอกแตกกันไปเลย
หายไม่เคยบอกเลย
เดี๋ยวตอนนั้นกูเล่น
Bad louts get smacked in the face.
พูดไปเกมหน้าซะแล้ว
ทำไมวันนี้ฟอร์มไม่ดีเลยวะ
No problem.
ไอ้บัตมาบนเพื่อนทักกี้บัตอะ
เออซักไปบนดิซัก go top ซัก
Of course.
ซัก go top
No problem.
ตัวแบกกู
ไม่เดี๋ยวกูไปล่างไปฆ่าล่างได้ปะไหวปะไหวปะ
Of course.
ไอ้ที่ที่แม่ง
หลอดมันเล่นไหวอยู่แล้วมัน
ฟังเสียงแม่งเฉิมเลยอ่ะ
ผมเพื่อนกูยืนไหว
โอ้ยยืนกลางของอย่างช้า
Of course. No problem. Onwards I go. Plushy roll.
รออันตีก่อนไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อนมึง
Yep, yep.
No problem.
โอ้โหยิงอย่างกับโรนัลโดอนาคตดาวขนาดเปเล่ต้องกดไลค์
Yep, yep. Witness my skill. Onwards I go. Whoa. I can hear the victory theme song already. Of course.
ไม่ไหวเลยตัวแบกโดน solo queue ไปอีกแล้ว
Onwards I go.
ยืนกลาง
ถอยไป
ของอย่างช้า
Yep, yep.
ล่างสามได้ได้นะบนอ่ะล่างสามเพื่อน ให้แพนด้าเข้าไปดึง
ก็หนีออกได้อยู่ดีอ่ะเพื่อน
เออว่ะโอเค
ว้ายยิงไม่หยุดแบบนี้
เหี้ยสั่ง
เหี้ยเล่นโคตรไก่ไอสัตว์
รู้ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง
โอ้ยสุ่มทีมเจออย่างนี้อีกแล้ว
Yep, yep.
กูขอกลางผมแบกเดี๋ยวผมแบกเองเพื่อน
Onwards I
เป็นไง
go.
เดอะแบก แบกก็เฮียแล้วไอสัตว์
Bad louts get smacked in the face. Ah. I can hear the victory theme song already.
ชีวิตกูต้องมารันทดเพื่อให้โซได้คลิปโอเคโซมีรองเท้าเยี่ยม
Everyone needs a nap to recharge. Onwards I
ชนกูปิวเลยเฮียชนกูปิวได้ไงเนี่ยเหรอ
That ability is not ready.
เออสดจัดจัดเออ
เอาที่นี่ดิเอาดิดิแก้แค้นให้กูหน่อยดิเออต้นรู้จริงไว้สัก
กำลังประดักซุ่ม
ไม่มี
อันติกูมาแล้ววิชั่นแฮก
โอ้โหอะไรวะ
อันติกูมาแล้วมึงมาดิ
กูใช้มาแล้วอ่ะโทษเลยว่ะ
สัตว์กูรอมานานแล้วไอ้เฮียแฮก
เฮ้ยตะกี้วัดมึงเดินเกมหน่อยดิไอ้เหี้ยมวยกลางช่วยกูก็ได้เนี่ยทำเป๊ปอ่ะ
กูเบื่อดูแบกว่ะไอ้เฮียกูเหนื่อยว่ะ
Yep, yep. Plushy roll. Onwards I go. Onwards I go.
ดูดิเหี้ยโดนอีกแล้ว
Nobody's
มา
ใจคอพี่นี่ไม่คิดแหลกหมดเลยเย็ดแค่ขนาด
โอ้ยเป๊ปเกิดแล้ว
อย่างรู้ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพ
ตาก็ไม่หวานเลย
เฮีย
Course.
เล่นตายแล้วก็บ่นเพื่อนอ่ะส่ง
ยืนดูดเวลอยู่นั่นน่ะกูงงเหมือนกัน
Onwards I go.
โจมตี
ว่าแล้วไอ้เหี้ยพีเค
เอฟพีเคว่าไม่เอาผม
โอ้ยโว้ย ยืนกลางไอ้สัตว์ แล้วดังเก้นด้วยแม่งตายยากจะตาย เจอเป๊ปอะ เว้ย มาแล้วนะเป๊ปมาแล้วมีพีเคนะตายเลยนะเพื่อน สามตัว วินวอล์กมาแล้ววินวอล์กมาแล้ว กูไปด้วยไอ้สัตว์ทิ้งกู
ระดับกูนี่เบ็คแฮมยังไหวโรนัลโดยังเคารพมึงอะจบไปดีกว่า
เย็ดเป็ด
ควยไม่มีใครมาแกงเป็ดเลยเฮียแล้วกูเดินมาช้าด้วย
Dream of me.
ผลแม่งยาวเลยพ่อ
ใครจะไปแก๊งแม่งวะกูถามหน่อยวะกลางอะไอสัตว์
จังหวะนี้บอลเช็ด
ไอ้เฮีย
ไปแจกมันควยโดน solo queue สามสี่ตัว
พ่อเพื่อนโดนอยู่นั่นน่ะเฮีย โซติวเอาว่าโซติวโซติว
เย็ดเย็ดเย็ด
เอาคิลี่อ่ะ
เย็ด ทำเฮียอะไรได้
ไม่ได้นะเฮียแม่งแม่งผม เยอะเกินว่ะ เพื่อน
เดอะแบกไอสัตว์
ไม่ไหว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 
โชว์ช่ำชิบหายเลยวะ
ขานี้ลิงก็เล่นกากไอ้สัตว์
เออ
พูดแม่งกันแหละไอ้เหี้ย
เยี่ยมไอ้เหี้ยกูรอคำนี้มานานละ เยี่ยมยอด
ไอ้สัตว์ก็พูดแม่งกันแหละไอ้สัตว์ตายไปกี่ตัวแล้วไอ้พี่ถัดดูมั้งไอ้เหี้ย
ควยเฮียมันมาแก๊งมาแก๊งสามรอบ
มึงรู้บอร์ดไม่เป็นไงไอ้เหี้ยวอร์ดมึงเอาวอร์ดอะ รู้จัก
ไอ้เหี้ย กูขอกลางเพื่อนกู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 แบกกูกูแบกเองเพื่อนกูกูขอกลางเพื่อนกูแบกเอง เยี่ยม
ไอ้เหี้ยเข้าเกมช้ากูยืนอยู่เฉยก็ไม่หยุดพอได้กูเหี้ย
ใครจะไปรู้แม่มึงไงไอ้เหี้ยมึงเข้ามาตอนไหน
ไอ้เหี้ยกูยืนอยู่เฉยตรงเนี้ยไอ้สัตว์มึงไม่หยุดพอดอ่ะมึงก็น่าจะรู้
โอ้โหลงรู้มั้งไอ้ควาย
ควายเหี้ยคนอยู่เฉยไม่รู้มั้ง
ไอ้เหี้ยปิดไมค์มึงไอ้เหี้ยน่ารำคาญพูดมากนี่ก็เล่นกาก
เยี่ยมเลยเพื่อนกูรอมานานละไอ้สัต
ว์ ตรงนี้ตัววะแพ้พันหนึ่งเอาวะเอาวะ
เย็ดเย็ดเย็ด ไอ้เหี้ยสภาพยืนยืนกลางโดนกดอยู่เลยไอ้เหี้ยเป๊ป โดนเป๊ปกดไอ้สัตว์
ไม่ได้เก่งเหี้ยไอ้ normal ไอ้สัตว์เหี้ย ให้มันฟาร์มไม่แจก
หวยสัตว์
กูไม่เข้าใจ
ตอนกูเล่นเฟียวเมื่อก่อนกูกูวันเก้าไอ้สัตว์
เย็ด
มึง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 แรงอะไรวะเมื่อก่อนกูถามจริง
เย็ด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 
วันกูรีเจนเมื่อก่อนเนี่ยไอ้สัตว์ก่อนมึงจะเล่น
รีเจน
ควาย
แต่กูอิมมอร์ทัลกันไหนเหี้ยเพื่อนกูพันเก้า
โอ้โหไอ้สัตว์อิมมอร์ทัลชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร
หมูพูดไปมึงจำได้ไม่ควายแก่กับเงือกขนาดนี้
ชื่ออะไรอ่ะมึงชื่ออะไรอ่ะมึงชื่ออะไรอ่ะ
เอาเว้ยเอาเว้ยลำแล้วเว้ย เอาดิสัตว์ลำแล้วเว้ย
ออมอมคุยอะไรอมคุยกับแม่ไอ้เหี้ยโง่ไอ้สัตว์
ไอ้ควายยังไม่จับพวกออมเลยพวกขนมปังเลยเฮียพี่การพี่ตัดเนี่ย
โอ้ย
แล้ว
สัตว์กดเขาประจำอ่ะ
แล้ว มึงมึงสู้มันได้เหรอ
ขนมปัง
สู้ได้เฮียอะไรกูกูอยู่กูกูอยู่ที่เดียวพวกเขา
เย้
โอ้ยเหี้ย
ทำไม
นักแข่งเหรอ
กากขนาดนี้มึงอยู่กับมึงเขาลัตตี้อยู่ไงเด็กไงเด็กเดินเหรอไอ้สัตว์ไงของไงเหี้ย
ไอ้ควาย
เฮียกูชอบอ่ะ
ไอ้ควายในหน้ามากล้าพูดไอ้สัตว์นี่ชิบหาย
ไหนกูกลับมาเล่นในควายมึงชื่ออะไรวะเมื่อก่อน
แล้วกูไม่กลับมาเล่นเหรอไอ้เหี้ยนี่กูกลับมาเล่นไงเขากลับมาเล่นทุกคนเลยไอ้ควาย บอกอิมอิมไอ้ควายพูดไปรู้จักมั้งเหี้ยมึงจำได้คนทั้งเซิร์ฟบอกชื่อไอ้ควายไอ้เหี้ยเล่นเปิดแล้วก็อิมได้อย่าง
อุ้ยเฮียพลาด
หมดหรอกกูจำได้หมด
เปิดแล้วก็อิม
กูจำได้หมดอ่ะ
เพื่อนกูเอ็ดแรกก็อิมแล้วไอ้ควาย
เย้
ไอ้เหี้ยกะโหลกไอ้สัตว์
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเว้ยกูสุ่มทีมอ่ะคนดูแม่ง เอ็ม เอ็ม อาร์กู
ไอ้เหี้ยกูกดกูกดอะพวกเขาเหมือนอะพวกพี่โด่งพวกอะไรพวก
เย้
ไอ้ซีกดหมดอะ
เย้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 
อ้างเหี้ยอะไรเดี๋ยว
มึงเก่งแต่คนอื่นจังวะไอ้เหี้ยกูไม่เข้าใจ
เดี๋ยวตาหน้ามึงเดี๋ยวกูเรียกเขามากดเลยไหมเอาไหม
เย้เย้เย้
โง่มึงไงไอ้เหี้ยอมควยไปดิสัตว์
ไอ้เหี้ยไอ้เด็กกะโหลกไอ้เหี้ย
เด็กกะโหลก
ตี้มึงเหอยังกะโหลกไม่ยังเผลอตี้มึงยังไม่มีตี้เลย
ว่ามึงอะไอ้เหี้ยจริงนะไม่สมควรซื้อใหม่อ่ะไอ้เหี้ยซื้อแล้วพูด
กูชอบไอ้สัตว์
ปากไอ้สัตว์
โคตรโหดกระโดดยิงฝีมืออย่างเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพ
ไอ้เหี้ยเจอถ้าตาหน้าเจอมึงก็
ป้อมกลาง
ไอ้กูไปกดไว้กูไปคอนเว้ย
เลยเหี้ยอิมมอร์ทัลพ่อไงสัตว์กล้าพูด
ทุยทุเรศไอ้เหี้ย
มึงอะทุเรศเหี้ย
กูไม่กดอ่ะไอ้สัตว์แล้วกูไม่กดอ่ะ
ป้อมกลางจะแตกไอ้เหี้ยไม่มียังไม่กระแตดีนายเลยสัตว์บอกอิมมอร์ทัลพ่อขี้เปียกไอ้เหี้ย
โคตรโหดกระโดดยิง
ไม่ได้เก่งเหี้ยเลยเป๊ปกลางไงแต่ พี เค ไว้แค่นั้นเลยสัตว์
เอางี้ดีกว่า
แจกจะไม่ได้ พี เค ไอ้เหี้ย
มึงเก่งโซติวใช่
หนังหมาชิบหาย
เฮ้ย
จบเนี่ย
อย่าทำผมอย่า
โซติวกูบอกกู
อุ้ย
แพ้พันหนึ่งเอาวะให้ให้คนห้องเป็นพยานเอาปะเอาปะ
เหี้ย
เอาปะกล้าปะ
เอาอะไรวะเพื่อนเอาอะไรนะเอาอะไรนะเดี๋ยวผมเป็นพยานให้
เอาเออเอาปะ
อะไรนะหนึ่งหนึ่งเหรอหนึ่งหนึ่งเหรอ
เลิกคุยกับแม่งเลยเหี้ยเด็กน้อยไอ้สัตว์อ้างไปทั่ว
เอาไม่เอาอ่ะไม่กล้าเหรอเซียนโซติวไม่เอามาดิ
เย้
กูต่อยกูไม่ค่อยเล่นโซติวด้วยนี่มา
เย้เย้เย้
ดับเบิ้ลหรืออะไรก็ได้ตัวตัวมา
มีดีกับปากไอ้เหี้ยเจอตัวจริงก็ตบหน้าคว่ำไอ้สัตว์
โอ้โหมาเหอะไอ้เหี้ย
มาใกล้ๆตีนกูนี่ไอ้เหี้ยเอาลูกหน้าให้ไอ้สัตว์
เนี่ยตัวตัวเนี่ยจบนี่เอาว่าตัวละพันเนี่ยพันหนึ่งเนี่ยเอาวะ
เย้เย้
ป้อมป้อมแตกก็คือชนะเลยเอาวะ
ไอ้สัตว์
เอาว่า
ไอ้เหี้ยมั่นใจจัด
เอาปะล่ะมึงกล้าหรือเปล่า
เชื่อดิวันนี้ก็กูเปิดไปมันก็ยังพูดอยู่ไอ้เคียพูดไม่หยุดหรอกไอ้ต้นตีนเนี่ย
มึงก็มึงก็หยุดพูดดิ
ไอ้เหี้ยเหมือนมึง
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโทษแต่กูไม่โทษซับมั่งไอ้สัตว์ซับมันเดินแก๊งกับกูไอ้เหี้ยมึงมาด่ากูกูโดนแก๊งกี่กี่รอบ
โดนแก๊งเหี้ยอะไรมาโดน solo queue ครับคนดูมันไม่ได้โดนแก๊งเหี้ยอะไรเลย
รีบป่ามาเหี้ยยืนยังไงมันจะยืนยังไงเหี้ยฮะ ไอ้เหี้ย
เอฟ เจ็ด เพื่อน เอฟ เจ็ด
คุยเหี้ย เอาดิคุย ไม่แพ้ไม่แพ้หรอก
ตบกูยัง
ไอ้เหี้ยเจ๊ไอ้สัตว์กูโคตรชอบแม่งเลยว่ะ
คุยแต่ด่าด่าแล้วได้เหี้ยอะไรถามจริงเหรอ
มึงมั้งไอ้เหี้ยเงียบปากเลยได้สักทีเถอะไอ้สัตว์พูดอยู่ได้แหละไอ้เหี้ย
มึงอะเงียบไป
ใครมาพูดอมควยกลัวพูดไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยกูชอบ
เล่นเล่นโง่ไอ้เหี้ยเสือกพูดมากปากดีไอ้สัตว์
โอ้แล้วกูไม่ได้สักตัวเลยไอ้เหี้ย โว้ยเดี๋ยวช่วยเพื่อนเนี่ย เอาวะ
เดี๋ยวล่างนะ ตกกลางให้หน่อย
ทำเกมไว้ทำเกม
ไม่มีคนได้เฮดนะ
บล็อกมีบล็อกมีบล็อก
Plushy roll.
ดีนะพวกพวกมันไม่ไม่ค่อยแก้หวานเท่าไหร่นะท่านผู้ชม เอาจริง
เนี่ยแล้วกูว่าตายเหี้ย
สัตว์
ที่นี่ทำเหี้ยอะไรเนี่ยเป็นด้าเนี่ย
อ๋อแพนด้าไม่ทำอะไรเลย
ไอ้นี่จะตันสามตัวเขายิงได้กันเหี้ยตันตัวเดียว
อุ้ยกวนติ
ไอ้เหี้ย
เออใช้ไปเลย
สัตว์ตันตัวเดียวเหี้ย
ใช้ไปเลยใช้ไปเลย
อ่าเรียบร้อย ไปดีกว่า
ดูเล่น ดูเล่นดูเล่น
อุ้ย
เกรียงไกร
กูไม่กดครับโอ้ยเฮีย ห่วยเอ้ย
เดี๋ยวกูเจอตาหน้านะไอ้สัตว์
One of your structures is under attack.
เฮียสุ่มทีมอย่างนี้อีกแล้ว